ไซต์งานนี้นะคะ มาถึงโค้งสุดท้ายแล้วค่ะ พื้นชั้น 2 จะเป็น SPC ค่ะ ห้องนี้ก็จะเป็นโทนขาวสลับเทาสลับดำสวัสดีค่ะมาพบกับ Sahachok Home อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่ตำบลห้วยน้ำขาวอำเภอเมืองจังหวัดตราดค่ะ เราพาไปดูด้านในกันค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของงาน built-in แล้วก็เก็บพวก defect ต่างๆ ค่ะ อันนี้จะเป็นส่วนในงานของโรงจอดรถนะคะ ก็จะเห็นว่าพื้นน่ะลูกค้าเลือกเป็นคอนกรีตสแตมป์ค่ะ ค่ะอันนี้จะเป็นทางเข้าบ้านหลักนะคะ ก็เดินตามมาได้เลยค่ะ พอเดินเข้ามาด้านในค่ะ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นในส่วนของโซนห้องนั่งเล่นค่ะ ก็จะมีทีวีก็ตอนนี้ก็กำลัง built-in ในส่วนของฉากหลังของทีวีค่ะ ก็จะเห็นเป็น double space ค่ะ ในส่วนของห้องนั่งเล่น ถัดมาด้านขวามือค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของโซนรับประทานอาหารค่ะ แล้วก็จะมีห้องครัวเป็นครัวฝรั่ง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องเก็บของห้อง service ต่างๆ ถัดมาค่ะ พอเป็นห้องนั่งเล่นแล้วใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็นห้องนอนห้องที่ 1 ที่อยู่ชั้น 1 ค่ะ ก็ตอนนี้อยู่ในช่วงของงาน built-in ก็อันนี้จะเป็นของห้องผู้สูงอายุค่ะ โทนการตกแต่ง built-in ก็จะมีบัว แล้วก็เป็นโทนสว่างค่ะสีขาว อันนี้ก็ช่างจะเห็นได้ว่ากำลังติดตั้งในส่วนของเครื่องทำน้ำอุ่นอยู่ค่ะ ไปกันที่ชั้น 2 ได้เลยค่ะ ค่ะ พอขึ้นบันไดมาที่ชั้น 2 นะคะ เราจะไปกันที่ห้องทำงานค่ะ ก็เป็นงาน built-in อยู่เหมือนกันค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย แล้วก็ห้องตรงข้ามค่ะ จะเป็นในส่วนของห้องพระค่ะ เป็นห้องพระเล็กๆ ไม่ใหญ่มาก ก็เป็นงาน built-in เหมือนกันค่ะ ถัดมาจะเป็นในส่วนของห้อง Master Bedroom ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นงาน built-in แล้วก็ตรงนี้ค่ะเป็นระเบียงที่มองเห็นหน้าบ้านออกไปค่ะ ถัดมาก็จะเป็นห้องน้ำในตัวค่ะ พอออกจากห้องน้ำมาค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของ walk-in closet เล็กๆ ค่ะ ไม่ใหญ่มาก พอออกจากห้องนอนมาใช่ไหมคะ ก็จะเป็นในส่วนของ double space ที่มองเห็นห้องนั่งเล่นลงไป แล้วก็จะมีราวกันตกเป็นกระจกที่เชื่อมต่อบ้านจากฝั่งหนึ่งไปยังอีกฝั่งหนึ่งค่ะ แล้วก็จะเห็นได้ว่าพื้นชั้น 2 จะเป็น SPC ค่ะ อันนี้เราก็จะมีการ protect ไว้เพื่อที่จะรองรับในส่วนของช่าง built-in เข้ามาก่อน อันนี้จะเป็นห้องนอนที่ 2 ค่ะ ในส่วนของชั้น 2 ก็จะเป็นห้องนอนของลูกๆค่ะ ก็จะเป็นในโทนของสีเทาๆอ่อนนิดนึง แล้วก็มีห้องน้ำในตัวเช่นกันค่ะ ถัดไปจะเป็นห้องนอนที่ 3 ซึ่งจะคล้ายๆกับห้องที่ 2 เลยค่ะ แต่ว่าอยู่คนละฝั่งกัน อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนลูกๆเหมือนกันค่ะ แต่ว่าห้องนี้ก็จะเป็นโทนขาวสลับเทาสลับดำค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้านนี้เช่นกันค่ะ มี walk-in closet เล็กๆค่ะสำหรับความคืบหน้าของไซต์งานนี้นะคะ มาถึงโค้งสุดท้ายแล้วค่ะ ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของการติดตั้งบานประตูได้ 95% ค่ะ แล้วก็เก็บงาน defect ได้ประมาณ 40% แล้วก็ในส่วนของงานทำความสะอาดก็ประมาณ 40% ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปอัปเดตไซต์งานที่จังหวัดตราดนี้ ถ้าเกิดว่าลูกค้าคนไหนสนใจอยากที่จะนัดหมายเข้าชมไซต์งานจริงนะคะ ที่จังหวัดตราดสามารถทักเพจ inbox หรือว่า add ไลน์ของสหโชคได้เลยค่ะ